เผ็ดออกล้ำ
กับมึงก็ต้องกับจิ้มนี่
อ่ะล้ำหรือวะ ปวดเลย
ยังไงอยู่
มันยังไงบ้างล้ำอยู่ เนื้อมันแน่นดีนะ แซ่บคือพี่น้อง แบบ นี่กับห่วงบางทีวีอย่างของเรา
อันนี้ขี้มันนะ
ขี้มันลูกไหนขี้มันลูกกินไม่ได้อันนี้
ทำไมกุ้งขี้มันอยู่บนหัว
อันนี้แม่กับหูเด้อกับนี่ ขี้มันลูกมันเป็น
ไม่ขี้มันเหมือนอยู่ตรงก้น
อ๋อมันเป็นมันจะขี้มันเป็นมัน แต่ขี้มันอยู่สันหลัง
มันกินได้ค่ะ
กินได้อยู่ค่ะลูกแต่ว่าถ้ากินนักก็เมาหัวไง
ก็ กิน
ไม่ต้องกินนะลูกกินอันนั้นมัน แม่ก็ยังไม่กินกัน
ต้องกันนึกว่าอย่างนี้ <coughs> น้องก็กินน้ำจิ้มน้ำน้องหมดละ
มือไม่เลอะนะลูก สายกัน แกกุ้งคือแฟนครับ มากินข้าวนำกันพี่น้อง พ่อใหญ่กินอิ่มแล้วย่างหนีลูกๆพุ่นไปเบิ่งทีวีพุ่นไปเบิ่งอันอิหยัง history history เขาฮ้อง history ล่ะลูก
History.
history อิหยัง
History History
history เนี่ยลูก history
History History.
แซ่บ เรื่องแล้ว
น้องเกิดว่าจะอิ่มแล้ว
ฮะ ข้าวเหนียวที่น้องแมวให้กินหมดแล้วล่ะ
อือฮึ น้องชอบปลาหมึก
กินหมดแล้วลูกปลาหมึกน่ะแม่หยำใจนัก
มันงึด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 
ชวนแฟนคลับกินตัวกระลูก
น้องคิจิ
น้องคิจิ น้องบอกน้องจะใช้ว่าชวนแฟนคลับกินน้ำน้องคิจิคิจิก็หมายถึงว่า
ขี้เหนียว
ขี้เหนียว
ขี้เหนียวก็หมายถึงว่า ขี้เหนียว น้องแต่ละเอาน้ำก่อน น้ำแม่มันสา
ก็
ต้องชอบกินน้ำธรรมดา
ก็ซาอีแม่จ้ะ มาแม่ก็แม่ซา
แม่เขาจะห้องว่าซาแม่เขาห้องว่าสลิดโด
แซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งทีวีพ่อใหญ่เบิ่งทีวีAustralia Day ไหมพี่น้อง
อิ่ม
กุ้งตัวใหญ่ พ่อใหญ่บ่กินได้นี่กุ้ง กินเป็นบางเที่ยแต่ส่วนมากบ่ค่อยกิน
น้องชอบกินกุ้งที่เขากินตีก็ เกาะสมุยเนี่ยที่ว่าตัวใหญ่ๆเนี่ย
ก็สมุยตัวใหญ่นะน้องบ่น้องเนาะ กี่ตัว600นั่น
สี่สามสี่ตัว
ตัวใหญ่ใหญ่ๆแม่ตัวใหญ่ๆแม่จ้ากุ้ง ตัวใหญ่บ่แม่นอ่ำ lobster เด้
กุ้งเฉยๆแต่ว่าตัวใหญ่
มันแพงสำหรับล้ำน่ะบ่
เขาเอา กุ้งเขาห้องว่าอย่างนะ ใส่กับกระเทียมอ่ะ กุ้งทอดกระเทียม
กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย
อืม อร่อยอร่อย
ยอดพี่น้องเอ้ย อันนี้เก่งแกะกุ้งเอง
แสบมือเลย น้องเพิ่งตัดเล็บมา
พ่อมากินขนมปังคะ
พ่อกินพาย
ฮะ บ้านอยู่บ้าน เปิดร้านอาหารกันวันนี้คงเป็นวันหยุดครับพ่อ
แสบมือ
นี่ยังมือเป็นแผลกะ
น้องตัด เนื้อ ตัดเนื้อ ข้างๆอ่ะ
อือ
น้องตัดลึก
แต่ตัดเข้าลึกก็เช่นจ้ะ
แดงเลยเห็นก็
อืม
เออบัตติโฟ
อืมโอเคโอเคพอแล้ว
พอกับบัตติหัน
<laughs> ถ้าเราตามที่ดี อืม
ไม่เอ้ยอย่าง
ก็ฟังเอากัน
เขาบอกว่ามาหันอีกอะ
<laughs>
นี่มาหันอืออืออือ เดี๋ยวได้ลงไปอือลงลุมปุ่น
ไก่ล้ำ
หอมหอม
อือ เขาย่างเขาอบเครื่องอบหยังแล้วเรียบร้อย ก็นั่นแหละแม่พ่อพาหมาไปย่าง
มันเดินได้กะ
เดินได้ก็จะเป็นหยังเมื่อวานนี่แม่พี่น้อง พ่อใหญ่บ่ค่อย happy ปานใด หมาข้างบ้านแม่
ตัวน้อย
เขาปล่อยหมาออกไป เขาปล่อยหมาออกไป พาหมาไปย่าง หมาข้างบ้านข้างนอกบ้านนะ ลูกซ้ายเพิ่นปล่อยออกมา มากัดหมาข่อย ย่างขากระเพกกระเพกกระเพกเลย <laughs> เรียกทน
เขาบอกจะได้บ่อยมันรุดออกมา
มันรุดออกมาเนี่ยมันออกมาตัวละอ่อน
ละออนมันก็เลยโลนจับเพราะว่าหมาตัวน้อยเดียวแล้วกะที่ซวกเนี่ย
ตัวน้อยๆไม่หมาตัวน้อยๆหนึ่งหมาพันอย่างลูก
น้องก็มาหูตัวที่เฮาติ๊กติ๊กเฮาทั้งวันเฮาบ่เงียบเลย
มากัดอันที่หน้าไหมกัดขาที่หน้าที่หน้ายางกระเพกกระเพกกระเพกไม่เอ็นดู พ่อใหญ่เรียกตัวหมามาสั่นเก็บให้พ่อใหญ่ ว่าแล้วเขามันจะกินกุ้งแล้วกับนี่
แกคือน้องตัวได้ก่อน
อยากกินดินเอาอยากเมาดินเองเพื่อนว่านะ
ถ้าน้องไปอยากมาน้องอยากกินกุ้ง เขาน่าจะมีเครื่องแกะกุ้งมาชิ้นขายเนาะ
ผมมีค่ะ
เป็นมิ้นหนัง เครื่องที่เอากุ้งใส่แล้วก็เอาออกมา ได้เลยกินได้เลย
อย่างนี้เป็นแม็กซิมัมกับบดีลูก
เขาก็ต้องยาก มันแสบมือ
กินกุ้งกันได้บ้าง กินอิ่มเลยพาหมาไปย่างกับพ่อใหญ่ ย่างได้อยู่ดอก เพราะมันบ่เจ็บแบบนั้นมันบ่ห้องคนข้างดอกว่ามันห้องตายไว้ๆอยู่หมาข่อยตัวเดียวตน หมาตัวน้อยๆนึงกัดหมาอันสิน่ามันกัดเขาบ่ได้เด้เพราะหยังว่ามันมีแขว มันมีแขวมันก็กัดเขาบ่ได้
ยังแก้ขางด้วยกะ ทำงานไม่เรียบร้อยเลยเธอเนี่ย
โอ้ยแต่ให้เรียบร้อยแล้วล่ะลูกโอเค โอเค โอเค อ่ะอ้าปาก
มันเป็นของน้อง
แล้วน้องว่าทำงานไม่เรียบร้อย มันก็ยังเรียบร้อย เรียบร้อยพอยัง
แก้ไม่เลย
เรียบร้อยพอยัง
เอาตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ตัวนี้ ห้ามกินนะ
จะเอาเรียบร้อยหรือว่าไม่เรียบร้อย <laughs> ฟังนะ